ครับ สวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่างครับ วันนี้มีคลิปวิดีโอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เป็นรถ Spark 135 รุ่นคาบู ครับ แล้วรุ่นคาบู ได้มาทำการเช็คใหญ่ครับ มาเช็คใหญ่แล้วก็ มี เปลี่ยนอะไหล่บ้างเป็นบางอย่าง เพราะตอนที่มาวิ่งเบาเครื่องแล้วระเบิดแล้วก็ มี เร่งไม่ขึ้นสะดุดมาก ผมก็เลยช่างสอนวงสว่าง ก็เลยเอา ลื้อมาถึงฝาสูบ นี่ครับ ประเก็นนี้เป็นประเก็นของ135กรอมา ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่ ครับพวกลูกยางโอลิง ตัวถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ครับไม่ดี เปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเครื่องหยดครับ คันนี้ เป็น รถเดิม แต่ว่า อัพ R15 มาแล้วจากที่อื่นครับ พวกท่อเสียนี่ก็มี ตีคอท่อมาบ้างอะไรบ้างนิดหน่อย พวกล้อพวกอะไรก็เป็นของเดิม เคยอัพมามีจานเบรกแต่งของ Racing Boy ครับ อันนี้ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว หายสะดุดแล้วดีแล้วครับ ตั้ง mark ใหม่อะไรใหม่ ตั้งวาล์วไล่ระบบคาบิลใหม่ ก็ดีครับ ให้ฟังเสียงเครื่องเลยนะครับ อันนี้เป็นลูก R15 แคม R15 คันนี้อัพกล่องพิเศษมา1กล่อง ไม่รู้ว่ากล่องอะไรเหมือนกันเจ้าของเขาใส่เพิ่มมาครับ ก็ดี ก็เร่งดีรอบสูง พอดี คันนี้อัพสปริงวาล์วให้ด้วยครับ ครับเร่งขึ้นดี ดีมากเลยครับ ครับ แล้วก็ได้ทำ จัดแต่งระบบใหม่เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ ตอนนี้ดีแล้วครับ ไม่สะดุดเลยครับ หายสะดุด หายระเบิด ครับ เสียงใสดีครับ ก็ให้ชมเพียงเท่านี้ เพราะคันนี้มาเช็คใหญ่ใหญ่มาก ยกเสื้อมาเช็คถึงฝาถึงดูลูกสูบดูอะไรกันหมดเลย ตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ดังไม่แก๊กไม่กากเงียบกริบครับ คอก็ตั้งให้ใหม่ ครับสปริงวาล์วอัพให้ใหม่แจ๋วเลย น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนใหม่หมดครับ คงต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโอก็จะนำเสนอท่านต่อไปสำหรับคันนี้เช็คใหญ่เช็คใหญ่ใหญ่มาก <laughs> ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคันนี้เป็นรถของคุณ อาร์ต คุณอาร์ตครับ ก็ได้มาทำนะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโอดีๆก็จะนำเสนอต่อไป จากช่างสรวงศ์สว่าง ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ